อรุณสวัสดิ์ตอนเช้ามืดครับพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกท่านมื้อนี้ข้าวปลาอาหารพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเมนูอาหารอีสานแซ่บกินครับนี่ครับไปเตรียมเครื่องด้วยกันครับตะไคร้ซอยหอมแดงซอย ตามด้วยพริกสดแล้วก็พริกแห้งครับผม นำ พริกสดพริกแห้งแล้วก็ตะไคร้ครับตำให้เข้ากันกันมื้อนี้สิพามากินเมนูหยังไปเฮ็ดไปกิน ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ตำแล้วแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปตำครับ เฮาสิตำ เครื่องไว้สำหรับทำเมนู แซ่บมื้อนี้ครับ เป็นรสชาติแบบอาหารอีสานบ้านเฮาครับ ตำได้แล้วครับ เตรียมไปครับผม ต่อจากนั้นก็สิมา ทำการตำข้าวเบื่อครับข้าวเบื่อนี่ เฮ็ดจากข้าวสารเอาข้าวเหนียวเฮ็ดนะครับ ข้าวสารข้าวเหนียวมันจั่งสิมีความเหนียวข้นดีครับถ้าเป็นข้าวสารข้าวเจ้าบ่ดีครับบ่มีความเหนียวความข้นครับ สิบ่ได้รสอรรถรสในการรับประทานครับผม ได้เรียบร้อยแล้วครับข้าวเบื่อจากข้าวเหนียว เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็สิมาซอยหมูสามชั้นครับ ผู้ใดบ่มีหมูสามชั้นก็เอาหมูติดมันก็ได้ครับมาเฮ็ดเมนูนี้ครับ ซอยให้ชิ้นพอดีคำครับ เตรียมพร้อมไปครับ ต่อไปก็มาเฮ็ดหน่อไม้ครับหน่อไม้นี่ผมใส่หน่อไม้สดนะครับผมเผาไฟแล้วผมมาซอยให้มันเป็นเส้นบางๆทำการต้มครับ ต้มให้น้ำขมมันออกหนึ่งน้ำครับ ให้หน่อไม้มันอ่อนตัวลงให้ความผมออกครับ เฮาจั่งสิไปผสมกับเครื่องที่เฮาตำไว้กับข้าวเบื่อครับ มื้อนี้สิเป็นเมนูหยัง นั่นก็คือเมนูหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับ เป็นหน่อไม้สดแนะนำให้เป็นหน่อไม้ ที่บ่มีความเปรี้ยวนะครับถ้าเป็นหน่อไม้ปิ๊บหรือหน่อไม้หยังมาเฮ็ดมันสิบ่แซ่บครับมันส้มครับ ได้แล้วเรียบร้อยครับเตรียมหน่อไม้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาผสมใส่กันครับ เครื่องแกงเฮาที่เฮาเตรียมไว้แล้วครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ตามด้วย ข้าวเบื่อที่เฮาตำไว้ครับโรยลงไป ตามด้วยน้ำยานางครับมื้อนี้ใส่น้ำยานางนะครับ เคล็ดลับครับต้องใส่ยาน้ำยานางครับถึงจะนัวเข้มข้นครับตามด้วยหมูครับ หมูสามชั้นที่เฮาซอยไว้ครับ ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันครับ สูตรนี้ ผมเฮ็ดแบบรวดเร็วทันใจครับใส่หม้อหมกก็เลยครับ ถ้าให้มันดีให้มันหอมแซ่บใน รสชาติแบบอีสานอีหลีก็คือ ใส่ใบตองครับหมกหนึ่งครับแซ่บครับใส่ใบมะกรูดลงไปครับตามด้วยบักพริกสดเฮาครับปรุงรสชาติด้วยผงชูรสครับใส่มันพอดีครับ ตามด้วยน้ำปลาร้า ช้อนครึ่งนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับเครื่องปรุงอาหารอีสานก็มีบ่กี่อย่างครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับปรุงรสชาติแล้วนี่ครับเคล็ดลับผมครับผมใส่นมสดครับ นมสดลงไปให้มีความหอมความข้นเข้าไปด้วย อีสานบ้านเฮาตะกี้ก็ใส่น้ำน้ำกะทินะครับใส่น้ำกะทิ แต่มันบ่มีครับต้องใส่นมสดแทนผมลองเฮ็ดกินหลาย หลายครั้งแล้วครับใส่นมสดเข้าไปก็รสชาติโอเคครับหอมแซ่บ สูตรนี้ลองเบิ่งครับแซ่บคือกันครับผม อ่ะเฮาคนเข้ากันดีแล้วครับ ต่อไปเฮาก็สิ ตั้งไฟครับ ใส่ใบ อีตูกับใบต้นหอมซอยลงไปนำเด้อครับเด้อเพิ่มสีสัน ผักเฮา เป็นหมกหม้อครับใส่เตาถ่านครับมื้อนี้ หมกด้วยเตาถ่าน เรียบร้อยครับ ทำการตั้งไฟหมกครับ น้ำเริ่มสิเดือดแล้วครับ กำลังสิได้ที่ครับ ระหว่างที่น้ำเดือดครับสังเกตเบื้องน้ำครับน้ำหมกมันครับ มันจะเริ่มเหนียวข้นเราต้องพยายามคนตลอดเวลานะครับ คนบ่เพื่อครับคนครับเพื่อบ่ให้มันติดหม้อติดกระทะครับ ว่าข้าวเบื่อที่เราใส่ไปมันจะมีความเหนียวครับ มันเป็นความเหนียวจากข้าวข้าวสารข้าวเหนียวครับคนไปเรื่อยๆครับ หมกทุกอย่างจนว่าเนื้อหมูเนี่ยกับหน่อไม้เนี่ยมันสุกได้ที่นะครับ ถึงสิเป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยครับคนให้เข้ากันครับคนไปเรื่อยๆครับกันมันติดหม้อครับนี่ครับได้แล้วครับ หอมครับเรียบร้อยแล้วครับพร้อมเสิร์ฟครับ ตักใส่จานพร้อมรับประทานครับ เป็นเมนูที่ทุกท่านเฮ็ดกินได้ง่ายครับเป็นเมนูอาหารอีสานครับสูตรแต่ละท้องถิ่นอาจสิบ่คือกันครับวิธีการทำของแต่ละคน สูตรไผสูตรมันแต่ว่าก็แซ่บคือกันครับพี่น้องอาหารอีสานบ่มีผู้ใดแซ่บลื่นกันครับ แซ่บเฮ็ดคือกันผู้ใดสิเพิ่ม บักพริกโดดเข้าไปเพิ่มหยังเข้าไปก็แล้วแต่เคล็ดลับของไปแต่ละคนครับอันนี้ก็สูตรนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับแซ่บครับน่ากินมากครับมาครับพี่น้องซิมเบิ่งกัน เอ่อเรียบร้อยครับแซ่บๆครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับเด้อฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ได้เด้อครับเด้อทุกท่านที่คอมเมนต์ไปผมสิกลับไปติดตามคือกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ